เปิดประมูลเสื้อช่วยน้ำท่วม เรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่ครบเครื่องรอบด้านจริงๆ สำหรับมีนตรา อินทิราเจ้าของเพลงฮิต ห้าสิบ ล้านวิวอย่างเพลงว่าวรวมถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดกรวดน้ำตาที่กำลังฮอตฮิตติดชาร์ตอยู่นะ ขณะนี้ แถมล่าสุดเจ้าตัวยังได้จัดโปรเจกต์ดีๆขณะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตณโรงเบียร์เลียบด่วนรามอินทรากรุงเทพอย่างการเปิดประมูลเสื้อตัวโปรดเพื่อนำรายได้รวมกับทิปหน้าเวทีสมทบช่วยผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดเชียงราย ซึ่งการประมูลเสื้อตัวโปรดครั้งนี้จบลงที่ราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาท แต่เมื่อนำไปรวมกับทิปหน้าเวทีเงินส่วนตัวของมีนตรา อินทิราและทีมงานที่ร่วมกันสมทบก็สามารถสรุปที่จบได้แบบสวยๆในยอดรวม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถ้วนโดยรายได้ทั้งหมดนี้จะนำไปสมทบช่วยน้ำท่วมกับองค์กรใดนั้นสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจมีนตรา อินทิรา พร้อมกันนั้นมีนตรา อินทิรายังได้กล่าวเสริมฝากไปถึงทุกคนด้วยว่ามีนตราได้ไปเล่นคอนเสิร์ตทางภาคเหนือค่อนข้างบ่อยช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็เพิ่งไปมาเห็นข่าวว่าพี่น้องกำลังเดือดร้อนกันมีนตราเองในฐานะศิลปินก็เลยจัดประมูลเสื้อเพื่อนำรายได้ไปช่วยพ่อแม่พี่น้องทางภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงราย ขอบคุณผู้ประมูลได้เสื้อของมีนตราเป็นแฟนๆจากภูเก็ตทิปหน้าเวทีและมีนตราและทีมงานก็ช่วยกันสมทบจนได้ยอด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอาจไม่ได้เยอะมากมายอะไรแต่ขอเป็นกำลังใจเล็กๆส่งไปให้พี่น้องชาวภาคเหนือที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะ